6:24 นาทีมาแล้วคุณผู้ชมฮะวงเล่าวงนี้ครับ
โอ้โฮ
ฟองคำกับบุญโฮมเป็นสามีและภรรยานะ
เออ ค่ะ อืม
แต่ว่าฟองคำเนี่ยแกเป็นคนพอเมาเมื่อไหร่นะจะชอบหึงเมียตัวเอง
เดี๋ยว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 ฟองคำนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ฟองคำผู้ชาย
บุญโฮมผู้หญิง
บุญโฮมผู้หญิง แล้วฟองคำพอเมาแล้วบุญโฮม
เออ
อ่อยเพื่อนกู
อ้าว
โอ๊ย
หึงเหรอ
เพื่อนกูอ่อยเพื่อนกู
ไปบอกกับเมียตัวเองแบบเนี้ยนะ
บอกกับเมียแบบเนี้ย
เออ
บุญโฮมได้ยินรำคาญจังเว้ย
เออ
หึงจังเลยไว้เตะเสยหน้าเขาทีหนึ่งครับ
โอ
เจ็บเลยฮะคนเป็นสามีครับนี่คือฟองคำครับ
้ นี่คือบาทาเมียพิฆาตผัว
ใช่แต่คนที่แจ้งกู้ภัยให้มาทำแผลเนี่ย
ใคร
ก็บุญโฮมนี่แหละก็คนเตะนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
อ๋อเออๆๆๆๆ
เจ้าของเท้าที่เสยเข้าหน้าพี่ฟองคำไปเนี่ยพี่ฟองคำอายุ49โอ้เท่าพี่เบิร์ดเลยนอนร้องร้องอาบเลือดไหลอาบหน้าเลย
อืม
มีแผลตรงแก้มซ้ายยาวลงมาครับส่วนคนเป็นภรรยาอย่างนางบุญโฮมอายุ48คอยเช็ดเลือดให้
โอ้
นี่ฮะไม่ได้ไปไหนไกลครับ
โอ้น่าจะหายเร็วแหละถ้างั้นเมียเตะเองเช็ดเอง
แต่ไม่รู้พี่ฟองคำสั่งหรือยังนะโดนเตะเข้าไปเนี่ย
โอ้โห
เออ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมาทำแผลนำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อไร่ไป
โอ้โฮ
บุญโฮมตอนที่คุยกับกู้ภัยนะกู้ภัยพยายามถามว่าพี่บุญโฮมผัวพี่ไปโดนอะไรอ่ะตอนแรกพี่บุญโฮมยังอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่
ตกบันได
เออๆๆ
ก็ไม่รู้ก็เจ็บอ่ะจู่ๆก็เจ็บเนี่ยยังไม่ยอมตอบแต่บอกแต่ว่าผัวฉันเมา
เออ
แล้วก็เลอะเทอะไปเรื่อยอ่ะ
<chuckles>
สักพักหนึ่งพี่บุญโฮมยอมรับว่า ฟองคำผัวฉันเนี่ยมันตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนๆหลังจากหาปลาเสร็จมาแล้วฉันก็มานั่งร่วมวงด้วย
อืม
ฉันก็คุยกับเพื่อนบุญโฮมเขาตามปกตินะ แต่ ฟองคำเนี่ยฟองคำมีอาการหึงอ่ะมาด่าฉัน ก็เลยทะเลาะกันฉันรำคาญด่าจังเลยหึงจังเลย
เขารัก
รักอะไรล่ะบ่นจังเลยเนี่ยลุกขึ้นเตะเข้ากกหู
โอ้โห
ผัวไปทีหนึ่งหน้าแตกเลือดอาบเลย พี่บุญโฮม
นี่ เออ
พี่เตะขนาดนี้พี่ไม่รักผัวพี่หรอ
เออ
ก็เราก็รักแหละ
เออๆๆ
ก็นี่ไงรักไงถึงแจ้งกู้ภัยเนี่ย
โอ๊ยก็พี่เตะไปขนาดนั้นแล้วอะ
แล้วหนูก็เลยตีสวนทาง ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมากหรอกจ้ะก็แค่หึงหวงแล้วก็กินเหล้าเมาแล้วชอบ
แต่เจ๊เขาตีหนักไปหน่อยนึง
แล้วหนูก็เลยตีสวนทางสวนเข้าไปเฉย
โป้งเดียวลูก
เจ๊ใช้ทำอะไรทำเขาครับทำไมบาดเจ็บ
หนูก็เตะด้วย
เขานั่งอยู่เหรอ
จ้าเขานั่งอยู่
แล้วเจ๊ไม่รักเขาเหรอ
รักแต่โมโหไงก็กินเหล้าแล้วนิสัยไม่ดีไง
อ๋อเขาหึงหวงเจ๊เรื่องอะไรครับ
จ้าหึงหวงหึงหวงไปหมดแหละ
อ๋อว่าเจ๊อะไรเงี้ยนะ
ไม่หึงแล้วก็หนูก็เลยโมโหเขาก็ตีหนูมากหนูก็โมโห
ครับ
มันดาลโทสะพี่
แต่จริงเจ๊รักเขาใช่ไหม
ก็รักไม่รักได้ไงแต่กลัวโมโหไง
รักดิ
ก็รักไม่รักได้ไงล่ะแต่ความโมโหไงก็บ่นฉันจังเลย
โอ้โฮแต่ว่าแปลว่าพี่บุญโฮมนี่แกเรียนมวยมาเปล่าอะคือเท้าก็หนักมากเลยนะ
โอ้หนักหนัก
ถ้าเกิดทีเดียวจอดแล้วเลือดอาบขนาดเนี้ย
หลักเดียวอ่ะ
เออ
ส่วนสุเทพครับใครล่ะสุเทพก็อยู่ในวงเล่านี่แหละเป็นเพื่อนพี่ฟองค
คนที่หึงป่ะค
อาๆๆ
ำคนนี้เลยคนนี้เลย
นที่ทำให้หึงป่ะ
คนนี้เลยครับคนนี้คือพี่สุเทพครับที่ฟองคำก็เห็นว่าบุญโฮมเมียฉันเนี่ยไปเจาะแจ๊ะกับคนนี้
แกว่าไง
พี่สุเทพเล่าให้ฟังโอ้ยฟองคำมันขี้หึงอยู่แล้วเมาแล้วยิ่งหึงเมียชอบบ่นเมียไปเรื่อยอ่ะด่าเมียด้วย
อ้อ เออ
แต่พี่ยืนยันนะพี่ไม่เคยคิดชู้สาวอะไรกับบุญโฮมเขาเลยแต่ฟองคำเขาไม่พอใจก็เลยโดนเมียตัวเองเตะเข้ากกหูเต็มๆหลังจากนั้นกู้ภัยนำตัวในฟองคำส่งโรงพยาบาลครับพี่บุญโฮมทำยังไง
อืม
เป็นห่วงผัว
อา
เตะไปแล้วแต่เป็นห่วงนะแต่งตัวตามไปดูแลสามีด้วยความเป็นห่วงและด้วยความรักครับ
อา